พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดบันทึกว่า และถ้าท่านอธิษฐานขอต่อพระองค์ เรียกพระองค์ว่าพระบิดา ผู้ทรงพิพากษาทุกคนตามการกระทำของเขา โดยไม่มีอคติ จงประพฤติตนด้วยความยำเกรงตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในโลกนี้ ข้อคิดจากพระวจนะ ขณะเมื่อท่านอธิษฐานต่อพระเจ้า หนึ่ง จงเชื่อวางใจในความยุติธรรมของพระองค์ เมื่อเราถูกกระทำอย่าอธิษฐานขอการแก้แค้น แต่ให้ขอความยุติธรรมจากพระเจ้า สอง จงอธิษฐานโดยปราศจากอคติ อคติทำให้ใจเราไม่บริสุทธิ์ ยากที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้า ยากที่เราจะขออย่างผู้ชอบธรรม สาม จงดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรง พระเจ้าไม่ได้แค่ฟังคำของเรา แต่ดูพฤติกรรมของเราประกอบการตอบคำอธิษฐานด้วย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ